สาราชังสเสนังสะพันธุงนารินทัง ปาริตานุภาโวสัทธาราคตุติ ภาลิตวานเมตังสเมตาภทันตา อาวิคิตจิตาปาริตังภานัน ตุ สัพเพกาเมจารูเปคิลิสิคลตเตจันตลิเค วิมา เน ทีเประเทจคาเมตรุวนากาเนเคหาวาทุม เกเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยะขคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิววรวัจนังสาทโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนากาโลอายัมมทันตา พุทธาภิเสสวนากาโลอายัมมทันตา เทวสวนากาโล อายัมพทันตา สวดมนต์ให้เทวดาฟังนะญาติโยม เจริญบทพุทธมนต์นะจ๊ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ง พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ โยจักขุมาโมหมาลาปะกัตโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสปาสามินิโมจยันโตปาเปสิเคมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวลันตังศิลาสานามามิโลกัสสนาทันจวินายกันจตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตลายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตาสสัตถุทาเสสิโลกาสวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมทรัสสทารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิลาสานามามิโมหะปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตลายาจวินาสเมนตุสัตธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกาสปาปุปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสว่างหาตธรรมังวิธิตังกโรติสังฆังวลันตังศิลาสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลทิทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตลายาจวินาสเมนตุ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมาสสวาคาตัสเสวเตนิทานะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีทิโน นะโมโอมาตยารัตถาสรตนะตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวัตถุตยสปินะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุปาทวานะโมการนุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการาสเตเชนวิธิมหิโหมิเตชวัง พหูเทวามนุสาจะมังคลานิอาจินตยุงอากังขมานาสุทานังพลูหิมังคลมุตตมังอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปุชาจะปุชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโลปเทสวะโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิทิจเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจฉันจะสิปัญจวินโยจะสุสีขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตปิตุอุปัฏฐานังพุทธทาระสสังฆโหอนาคุลาจะคัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชชปานาจะสัญญโม อปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจนิวะโตจะสันตุทิจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมะสวนังเอตัมมังคลมุตตมังคันติจะโสวจะสตาสมนานันจะทัสสนังตาโปจะพรหมจริยันจาริยสัจจานทัสนังนิพพานาสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธาสโลกธรรมเมหิ จิตังยาสนกัมปติอาโสกังวิราชังเคมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาติสานิกตวานาสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะทโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกินชีวิตังอิทวาหุรังวาสะเยสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัจยะคา ยะคัจยะคาสกยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสโทปริวันเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามาหุสมาทินาเตนะสมุนวิชติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเต นะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคลาอาทัสตังปัสสะทาจาตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทะอิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภาลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนาสาทัเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปัตติปาตาอมตังวิไค อาลาธามุทานิพุติงพุญชมานาอิธัมปิสังเอรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุราณังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตายติเกภวสมิงเตอีนาภิชาอวิรุณิชันธานิปันติทีรายทายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ